สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money นะครับ วันนี้เรา กำลังดูอยู่นะว่าห้องไหนว่าง ใจก็อยากเล่นห้องนี้แหละ แต่ไม่มีคนเลยอะ มาดูกระดานบอร์ดหนึ่งนะครับ เปิดบิงโก้โหแบงค์2ตัว เปิดสมการเพื่อเอาแต้มนะ ว้าว เราจะได้เล่นห้องไหนนะ มาดูกันต่อนะครับ เบี้ยเกมนี้เราเปิดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่สามารถต่อสมการ7ตัวได้นะครับ จะล่อซื้อก็ไม่น่าดีนะ ลองใหม่ๆมันก็เสี่ยงไปหน่อยนะ เอาใหม่นะ อยากลองอะไรใหม่ๆแต่มันก็จะเสี่ยงไปหน่อย ปะ โอ้เบี้ยอย่างแย่เลยคราวนี้ คงต้องเปลี่ยนหาไปก่อนนะ ตอนนี้สามารถต่อ7ตัวได้นะครับ กับสามารถบิง5บิง1บิง20ได้นะ กับมีบิงอะไรอีก บิงเลข4ปะ โอ้โห ได้อะไรก็ได้ขอที่เป็นตัวเลขที่ไปต่อได้กลายเป็นเท่ากับเฉยเลย แล้วว่า เปลี่ยนอีกรอบหนึ่งน่าจะไม่แย่นะ โอ้โห เครื่องหมายคูณหาร เก็บเครื่องหมายเยอะไปหน่อยนะ แต่เราว่าน่าจะต้องทำแบบเนี้ย อาจจะเสี่ยงอยู่ <laughs> แย่อย่างแย่เลย อ่ะ เปลี่ยนต่อ โอเคครับ และกลับมา balance แล้วนะ ซึ่ง ตอนนี้เราก็จะมองเรื่อง การเล่นต่อได้นะ 2 3 4 5 6 เหมือนเราเก็บแบงค์ได้ เราก็น่าจะเล่นไปก่อนนะ แต่และก็ยังไม่เป็นใจนะครับ แต่มันก็เล่นได้อยู่ หาเล่นหารได้เล่นคูณได้ บวกลบได้อะ ก่อนจะพูดเรื่องเป็นใจไม่ดูเบี้ยก่อนเลย ที่จริงมันเล่นได้นะทุกคน เบี้ยเป็นใจมากเลยตอนเนี้ย คูณ4ได้นะครับ เกมค่อนข้างที่จะวัดมากนะตอนนี้ พื้นที่ก็ทรงๆอยู่ ต้องดูการตัดสินใจเทิร์นเขานะ ผ่านเหรอ แปลกๆฮะ เท่ากับก็มี บวกลบก็มี การผ่านแปลกๆ ซึ่งเราคิดว่าอาจจะไม่มีผลนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกอย่างมีหมดเลย ผ่านแบบนี้ทำให้เสียเปรียบนะครับ แต่เราก็ต้องไปดูเหตุผลของการผ่านเทิร์นนี้ ว่าทำไมถึงใช้การตัดสินใจในการผ่านนะ เราไม่สามารถให้คำตอบได้เหมือนกันนะครับทุกคน เลข8 กับมีอะไรอีกเรากำลังคิดอยู่นะ พยายามวนเบี้ยให้ครบอยู่ว่าเราจะวางแผนทำอะไรเล่นอะไร ยังไงตรงไหนนะครับ ช่วงนี้พยายามปรับความคิดในการเล่นให้ดีขึ้นนะครับ15 2 30 เลข6นะครับ มีเลข6บิงได้เลข8บิงได้ครับ แต่ยังไม่เจอที่ทำแต้มแบบ เพอร์เฟกต์ขนาดนั้นนะ204 219 90 30 หาร 9ไม่ได้ ได้9ได้30กำลังคิดอยู่ว่าจะตัดสินใจอะไรเรายังไม่ได้คิดหลัก อ๋อ บิง แล้วเมื่อกี้ เราแค่สับสนกับเมื่อกี้ว่า จังหวะบิงได้ แต่เรามาคิดในเทิร์นของเราต่อกันดีกว่า อ่ะ มีอันนี้อีกนี่นา บิงบวกลบ151 60 80คงอาจจะต้องบิง บิงไปนะ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะ คือเรา กลัวโดนต่อขึ้นไปอะแต่ว่าแต้มก็น้อยแหละ เราเล่นนี่นะทุกคน หรือใครมีไอเดียที่ คิดว่าดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เบี้ยเซตนี้ก็ยังไม่สามารถต่อไหนได้นะ เดี๋ยวเราต้องจับคู่ก่อน คู่ไม่ได้ เลือกที่จะเปลี่ยน6ตัวนะ ต้องเป็น11ตอบยากอะเบี้ยก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ก็แอบเสี่ยง แต่พื้นที่ทุกอย่างมันก็ถูกเปิด แบบนี้มันจะทำให้เราไปต่อยาก เหมือนจะเล่นหารได้หรือเปล่านะ คูณหาร แต่มันก็เปิดคูณ4นะ ซึ่งมีโอกาสโดนง่ายในกรณีเครื่องหมายเยอะ ไม่มี7ซ้ำด้วย ต่างกัน3หรอ อะไรต่างกัน3ในที่นี้ เลขหน้าก็มีผลนะ เท่ากับก็เหลือน้อยอยู่นะ เราลอง หาอะไรใหม่ๆดูก่อน4133คิดได้ก็คือในเรื่องของการหยอด แต่บิงนี่ ต้องจับคู่ก่อน อ๋อ บิงด้วย บิงเท่ากับ เราว่าแล้วมันน่าจะโดนสักลายหนึ่งในมุมมองเรา บิงเท่ากับ แต่ว่าในที่นี้ ไม่สามารถทำบิงโกได้ เก็บเครื่องหมายไว้ก่อนดีกว่า เผื่อสามารถทำอะไรได้ในที่นี้ เช่นตอนนี้แหละ เช่นการต่ออะไรแบบเนี้ย ถ้าเราได้หารนะเล่นคูณ4ได้เลย หรือเปล่า ต้องหรือเปล่าด้วย เดี๋ยวนะ ก็ยากอยู่ ไม่ใช่ว่าได้ เดี๋ยวนะ ขอลองอะไรใหม่ๆก่อน ยากไปหน่อย คูณ4เกมบีบอยู่นะ แต่ก็อาจจะต้องต่อเล่นขึ้นไปอะเราว่านะ เก็บ 28 28 ลบ หรือถามว่าบิงได้ไหมเราคิดว่าอาจจะบิงได้ด้วย ถ้าบิงอาจจะเป็นบิงลายนี้มั้ง น่าจะบิงได้ แต่ลังเลอยู่ว่าจะบิงหรือว่าต่อดี เพราะอย่าลืมว่าก็เปิดไว้มันก็ไม่ใช่ว่าแก้ไม่ได้นะ มันยังพอแก้ได้อยู่ มันพอแก้ได้อยู่ แต่ว่าปิดก่อน ถามว่าบิงได้ไหม บิงได้แหละ บิงลายศูนย์เนี่ย อะไรคูณคูณปุ๊บ 10ก็ได้ 9ก็ได้ มันได้หลายคำตอบ บิงอ่ะบิงได้ ตอบยากอ่ะ จากนั้นก็เปิดโล่งขึ้นไป ต้องนับแต้มก่อน 4 5 6 7 8 14 17 18 19 26 52ว้าว สมการ 24เราว่าแก้ยากอยู่ แบงก์ก็หมดแล้ว เราเล่นไป เอาคะแนน บีบเครื่องหมายอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ เทอร์นี้เขาอาจจะเปลี่ยน อย่างที่คิดไว้ เปลี่ยน 4 ตัว การออกเครื่องหมายก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่ามันก็จะไปปิดลายเราเหมือนกัน อาจจะเจอเลขหนักแหละ แต่ว่า ถ้าเล่นแบบนี้โอกาส ก็มีโอกาสโดนลายนี้เหมือนกัน ก็หนักอยู่ หรือถ้าบิงได้ ลายบิงปิดมันก็อาจจะมีอยู่ แต่ว่าเราก็โอกาสชนะเยอะกว่านะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอตัดสินใจใหม่ก่อน ศูนย์ไม่มีแล้ว ก็ ทำอะไรได้ยากอยู่12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 60กว่า แต่เขาเปลี่ยนแล้วนะ4แปลว่า อาจจะทิ้งหนักลง หมดก็ได้ มีโอกาสบิงปิดแล้วก็ น็อกในมือทันไหม พื้นที่เหลือตรงนี้อีกนี่นะ เราลอง หาลาย อุ๊ยเราลืมดูเวลา งานเข้าแล้ว7 7ต่างกัน1ต่างกัน3อันนี้3อันนี้3แต่ไม่มีเวลาคิดเลยอะทุกคน อาจจะแปะแปะแปะเข้ามา เท่ากับ2ตรงไหนได้ หาเท่ากับ2ก่อน2อยู่นี่1 2 3 4แต่ก็จะโดนนี่นะหมายถึงถ้าไม่ปล่อยก็จะโดนทีละชุดหรือเปล่า ขอซื้อ1นาที อย่างน้อยถ้าปล่อยทีละชุดก็โดนอยู่50แต้ม ถ้าจะปล่อยก็ต้องปล่อยชุดเดียว ก็น่าจะเพอร์เฟกต์อยู่นะเหลือการตัดสินใจช่วงท้ายว่าแบบ จะ ปิดยังไงปิดยังไงอะไรแบบนี้แค่นั้นเอง ในเกมนี้โอเค ที่จริงลงขยายได้แหละ แต่ก็ต้องเล่นชุดเดียวแล้ว5เท่ากับ5 7เท่ากับ7 6เท่ากับ6ไปลุ้นเอาทีหลังว่ามีตรงไหนเราต้องอ่านเกมล่วงหน้าก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ ตึงมือเลยทีเดียวนะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย